เนี่ย ดูดิโอ้โห ปลาหาย เอามาอีกแล้วเหรอ โหวิดเอาวิดเอาเลยครับณหลังร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่ง มีน้องมาตกปลานะเดี๋ยวเราไปดู ปลาอะไร
ไม่
ไหนมีตัวไหม อ๋อดูเบ็ดดิ
อืม
อ๋อมันกิน ปลาซิวเหรอ
แต่เหยื่อปลอมหายตรงนี้เมื่อวันก่อน
เหยื่อปลอมหายเหรออันนี้ดูดิเอาดูขึ้นมาดูดิเหยื่ออะไรดูฮะ อ๋อน้องเกี่ยวเหยื่อยังไม่เก่ง เบ็ดตัวใหญ่ไหมเดี๋ยวทันแล้วเดี๋ยวมาช่วยน้องเขา ตกปลาซิวทางนี้ดีกว่า มันมีตัวอยู่ ต้องใช้เบ็ดตัวน้อยๆนะครับเบ็ดตัวมันใหญ่ไป เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวแวะมาเดี๋ยวเอา ตาเบ็ดมาให้ วันนี้ไม่ทันแล้ว นี่ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเหยื่อให้น้องนะครับเปลี่ยนเหยื่อให้น้องอุ้ยนิดเดียว เปลี่ยนเหยื่อให้น้องนะครับเปลี่ยนตาเบ็ดให้นะครับใส่ลูกหมุนให้นะครับ ลูกหมุนค่ายนี้นะ นี่ลูกหมุนค่ายนี้ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องลองไปตกดูนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้อ่ะลองดู นะครับไปตกเลย ไปเลยอาใจเย็น สอนวิธีเกี่ยวเหยื่อได้แล้วเดี๋ยวเอามา ดูที่ได้เปล่า ฝนตกด้วย ปลาฉวยไหม ได้แล้วดูดิเฮ้ยตกคุย ไหนดูสิ ใส่ไหมใส่ไหมไอ้
อ๋อยังไม่หมด
เหยื่อยังอยู่เหยื่อยังไม่หมดเอาใส่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ยังเหยื่อหมดเหยื่อหมดเอาใหม่เอาใหม่ เหยื่อหมดเหยื่อหมดใส่ขนาดไหนไม่ได้กินนะลองดิ เมื่อกี้บอกนะขนาดเม็ดข้าวใช่ไหมครับใส่ขนาดเม็ดข้าวใส่เข้าไป เม็ดข้าวใส่เข้าไปไม่ต้องใหญ่มากเพราะว่าปลามันปากเล็ก ก็ได้ แค่นั้นก็ได้อ่ะ ไปเลย ดูยังไงปลากินไม่กิน
นะคะ อ๋อ
มันลากใช่ไหมนะได้แล้วเห็นป่ะคือดูดิปลาอะไรโอ้โหนี่ไงนี่ไง ปลาเอาใส่น้ำใส่น้ำใส่น้ำ น้องได้นะครับตัวหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรนี่น้องได้มาแล้วครับตัวหนึ่ง ปลาแก้มช้ำนะครับ อุ้ยน้องวิดเอาวิดเอาเลยครับ เนี่ย ดูดิ โอ้โห ดูดูดู ปลาหาย เอามาอีกแล้วเหรอ โหวิดเอาวิดเอาเลยครับ วิดเอาวิดเอาเลยอ่ะโอ้ยวิดเอาวิดเอาเลยอ่ะ โยนเอาโยนเอาเลยอ่ะนี่ครับ อุ้ยไม่ธรรมดา นี่ โอ้โอเคบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบาย